เดี๋ยวจะอ่านนิทานให้ฟังนะ ให้กินนมไปด้วยโอเค ไม่ต้องกลัวนะกระต่ายน้อย
ไม่ต้องกลัวนะจะต่อย
กระต่อย <laughs> ในโพรงต้นไม้สูงใหญ่
จะตายไม่ต้องกลัว
มีครอบครัวใหม่
อยู่นี่
กระต่ายสุขสันต์
น้องไม่ต้องกลัว
อ๋อแต่แต่หนูอยู่นี่เหรอ หนูกินนมไปด้วยค่ะ จะได้มีแรงปกป้องพี่กระต่ายนะ อืม กินนมแข็งแรงนะ ถ้าตอนดึกหนูตื่นมาแล้วหนูร้องไห้จะทำยังไง ให้คุณแม่ให้คุณแม่ตบก้นนะลูก ตบก้นกล่อมมุ้งมิ้งนอนหลับต่อ
คนนี้คุณแม่
ใช่
นี่น้องวิง
ค่ะ น่ารักเนาะ
ไม่ต้องกลัว เสียงดังดังลุงน้อยตกใจไหม
ตกใจค่ะ ตื่นตังคือเสียงอะไรลูก
ช้าง
เป็นเป็น เป็นเป็นเสียงอะไร <gasps> อะไรนะ
ช้าง
ภาษาอังกฤษอะไร อะไรอะไร
Elephant.